ขอคำดิ น่ากิน
สำเนียงสอดภาษากริยาสอดสกุล
สวัสดีครับ ใครที่รู้จัก IQ Option อยู่แล้ว หรือยังไม่รู้จักนะครับ ตอนนี้เป็นโอกาสดีนะครับ ผมจะแนะนำฟีเจอร์ทัวร์นาเมนต์นะครับ สามารถทำเงินให้คุณได้อย่างเยอะเลยครับนะครับ ใช้ความสามารถของคุณ ใช้ดวงของคุณ ใช้ความรู้ของคุณให้เป็นประโยชน์ครับ ค่าสมัครเข้าทัวร์นาเมนต์แค่ 2 ดอลลาร์เท่านั้นเองนะครับ สามารถสร้างกำไรได้ถึง 1,000 ดอลลาร์เลยครับ คุณก็เข้าไปสมัครเปิด Account กับ IQ Option นะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย มี Special Tournament นะครับ เงินรางวัลถึง 10,000 ดอลลาร์ครับ และทัวร์นาเมนต์ใหญ่บางทัวร์นาเมนต์นะครับ เงินรางวัลถึง 30,000 ดอลลาร์ครับ เป็นล้านนะครับ แบ่งกันไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชนะอันดับหนึ่งก็ได้ครับ หรือว่าทัวร์นาเมนต์ Salary in a Day นะครับ คุณเข้าไปสมัครเลยนี่ สามารถสร้างเงินให้คุณได้วันละ 960 ดอลลาร์ต่อวันนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ IQ Option นะครับ สามารถทำเงินได้ทุกที่ทุกเวลาครับ แค่มีโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวครับ ถ้ามีปัญหาก็ติดต่อ support ได้ครับ 24 ชั่วโมงเลยครับ พร้อมยังครับ พร้อมแล้วกดที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ IQ Option ครับ ไปเลย
สวัสดี everybody ของ Ozrealman ทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับพี่หน่องอีกแล้ว ก็เราจะมาดูทดสอบน้ำใจน้องๆกันหน่อย ว่าน้องๆบ้านนี้คนบ้านนี้เนี่ยเราอยู่กันมาใน 8-9 ปีแล้ว เราอยากรู้ว่าเขาจะมีน้ำใจให้เราสักแค่ไหน โดยการทดสอบที่ว่าเราจะขอเขาคำหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการขอคำหนึ่งเนี่ยเขาจะมีน้ำใจแบ่งปันเราไหมแต่พี่ขอคำเดียวจริงๆนะ ขอคำเดียวแหละ เดี๋ยวพวกเราตามไปดูดีกว่าครับ ไปครับ
สวัสดีค่ะพี่เจสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ร้อนมากเลยอะพี่มีอะไรกินบ้าง
โคตรร้อนเลย
โอ้หมดหลายขวดเลยหม้อแกง เอาเลยเนาะ
อะไรอะหม้อแกงใครซื้อมา
ปู่ซื้อมา
ร้อนมากเลยอะ
ร้อนไหม
ร้อน
ขนาดกาแฟยังร้อนเลยอ่ะ
กาแฟยังร้อนเลย ต้องเป่า อุ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเยล รสอะไรอ่ะไม่เคยเห็น
สตรอเบอรี่รสใหม่มั้งเนี่ย
ขอคำดิคำเดียวคำเดียว คำเดียว
มีแท่งเดียวนะแบ่งกันกินนะ แบ่งกันกินนะแบ่งกันกินนะ
ความไว้ใจทำคนในโง่งมงาย
พี่เอ้ย
อร่อย มา ขอคำเดียว
พี่แจกอย่างนี้พี่เอาไปกินเถอะ
ก็คือขอคำเดียว
อย่างเงี้ย
ทำไมเป็นคนแบบนี้ ทำไมยังทำแบบนี้
พี่อมงั้นใครเขาจะกินต่อ
ใครจะแดกก็แดกแต่กูไม่แดกคนหนึ่งแหละ
โอ้โหเด็ดมากเด็ดขึ้นหัวเลย
เอาไปทิ้งเลยค่ะ
ก็ขอคำเดียว
แต่หนูสั่งใหม่ก็ได้
อร่อย
พี่เจี๊ยบไปเซเว่นกัน
ไป
เยี่ยมมากเลยอะไรวะ
เอ้า ขึ้นมาสิครับ เหนื่อยไหม
เอางานนะ
เรื่องกินอ่ะ
ไม่รู้เหลืออยู่ริมถนนก็เลย หิวก็เลยซื้อมากิน
ขอคำดิ
กิน
น่ากิน
เฮ้ย เฮ้ย
สำเนียงสอภาษากริยาสอสกุล
อร่อย อร่อยมากเลย
เฮ้ยยังไม่ได้กินเลย
อยู่ก็ลาจะไปก็ไม่ บอก
มึงเอาไปทิ้งเลยเนี่ยไป เอาไปทิ้งเลยกูซื้อมาไม่ได้กินเลยเนี่ย
นี่หลังซื้อมาหลายๆไม้
กูจะซื้อมากินคนเดียว โอ้ เหี้ย เหี้ย
อร่อยนะ
มึงไปซื้อมาใช้กูเลย
สาบานกับฟ้า ต้องมีคนชดใช้มัน
เอ้าทำอะไรอ่ะ โอ้ดอกอันนี้มันออกเป็นต้นเลยว่ะ เบี้ยวเหรอแว่นกับเบี้ยว ขาย ที่ใจดี ร้อน
เอาใส่ไม่ล้างไอ้เจ๊เห็นป่ะ ล้างอยู่
ได้แต่มองตาพูดว่าไม่เป็นไร
จะซ่านะ
ฮะ ร้อนไหม ร้อน ไหว
โอ้ มึงไม่เอาน้ำเปล่าล้างหน้าวะ
โอ้ยชื่นใจกว่า
โอ้โห
Wait for it.
แดกเลย
Here it comes.
เอาไปแดกคนเดียวเลย
Almost there.
เหี้ย บ้าเหรอ
สดชื่นโอ้
ยังโค้กมีตั้งขวดอื่นมีเยอะแยะ
ขอบคุณแม่
แดก
ชื่นเลย
เออดี อะไรมาเปียกหมดเลย ทำอะไรมา
กูล้างหน้ามา เป็นไงทรงผมกู
เขากินโค้กแล้ว
ใคร
พี่ชา
กูอิ่ม กูอิ่มเมื่อกี้นะ
ได้ไม่ได้ไม่ได้
ต้องอีกเหรอ
เมื่อกี้บอกอะไรคอนเซ็ปต์ขอคำหนึ่ง
ขอคำหนึ่ง
เออไปดิ
มึงต้องเป็นผู้ร่วมอุดมการณ์กับกูนะ
ไปดิพี่
ตามถ่ายกู
พี่คนเดียวเลย
จัดไป เฮ้ย เงียบรถอีกแล้วเหรอ
กำลังโคตรเงียบเลยอยากที่ได้เข้าปาก
เดี๋ยวขอคำจะหายน้
อะไรของมึงเนี่ย
ำขอหน่อย
กูเพิ่งขี่รถไปซื้อมาเมื่อกี้แล้วมึงไม่บอกกูจะซื้อมาเผื่อ
โอ้ โห
ไม่แคร์กันเลยใช่ไหม ว่าใครต้องเจ็บต้องช้
เร็ว
กูกินก่อนได้ไหม
ได้ขอคำเดียวขอคำเดียวแหละ ขอชื่น
ผู้ใหญ่ให้ของก็พูดจาให้มันดี พูดจาให้มันดีๆแบ่ง
ใจคำ ว่าไงนะ
มึงแดกนี้แล้วใครจะแดกต่อแล้วมึงเอาริมฝีปากแดกดิ
จะแดกก็เปล่าล่ะ
เอาริมฝีปากแดก
เออ นี่เออเอาไปเถอะให้แล้วเอา
น้ำแตกไหมไอ้เหี้ย
อะไรมึงเนี่ย
สำลักความสุขจนล้น
โอ้โห
สำลักความสุขจนล้น
มึงแดก โอ้โห อะไรของมึงเนี่ย
อย่าพยายามอย่าพยายามอีกเลย
สำลักความสุขจนล้น
กูสั่งขี่รถสั่งแดกไปซื้อ กูยังไม่กล้าจะวางรถกู
ไปแบ่งพี่ชาติกินมั่ง แบ่งพี่ชาติกินมั่ง
แล้วกูไม่กินกูอิ่มแล้วเดี๋ยว
แบ่งพี่ชาติกินมั่ง
มึงอะไรเนี่ย นี่เหี้ยกินข้าว
เฮ้ย2 ขวดแล้วว่ะวันนี้
ทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ไม่ต้องทำแล้วนะ
น้ำตาล
เป็นเบาหวาน
เดี๋ยวทำคอนเทนต์ใหม่แล้ว
อ๋อนี่คอนเทนต์เหรอ
พบหมอกับคุณหน่อย
อ๋อนี่คอนเทนต์เหรอเนี่ย
เออนี่คอนเทนต์ขอคำนึง ป้า ทำอะไรอ่ะ
ซาลาเปา
ใส่อะไร
ไอ้หมู
เฮ้ย ไหนขอคำนึง
ไปหยิบในบ้านดิ โอ้ยน้อง
เห็นแววตาก็รู้ฉันเข้าใจ
ในบ้านมึงก็มีแม่งเอ้ย ประเด็นก็ติดคอไอ้ห่า มึงทำไมเป็นคนตะกะอย่างเงี้ย
เอาแบ่งให้ แบ่งให้
ไอ้น้อง
ส้นตีนอ่ะ
แบ่งให้ไง
ไม่เอา ไอ้น้อง
แล้ว
เจ็บใจ ก็ร้องไห้ออกมา
ทำไมเป็นคนอย่างนี้วะเนี่ยฮะ
คอนเทนต์ที่ไม่ขายอะ
โอ้โห แม่ง
A few moments later.
ซาลาเปาติดเพดานลิ้นเมื่อกี้ที่คุยไม่รู้เรื่องไม่ใช่ติดเพดานลิ้น ไอ้สัตว์
แล้วเป็นไงเนี่ยวันเนี้ยอิ่มไหมเนี่ย
เย็นนี้ไม่ได้
วันนี้ไม่ได้
กินข้าวอย่าลืมนะครับน้องๆสิ้นเดือนนี้พบกับคอนเทนต์ใหม่
ทำไมอ่ะ
พบแพทย์กับนิ้งหน่อง
ไอ้สัตว์
ได้ไหมจอ
ว่าไง
เบอร์เกอร์ของโปรด
เบอร์เกอร์
ไส้กรอกด้วย
ไป เย้ทำไร
ดูเขาฉาบ
ไม่กี่แหละ
อ่ะไส้กรอกขอคำดิเบอร์เกอร์ เอาอะไรเบอร์เกอร์เหรอเอาไปกินเลยคำเดียว เขาฉาบสวยไง ไหนเบอร์เกอร์ หมดแล้วแดกเฮียบอกคำเดียวไง
อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ
หิวมาจากไหนเนี่ยพี่น้อง ไส้กรอกเหลือ3 อันเนี่ยแดกเฮียหมดเลยแล้วจะกินอะไร คำเดียวนะ
คำเดียว
แม่งแดกไม่เบื่อเลยนี่เดี๋ยวมันจะขึ้นเหล็กตรงนี้อีกไง
เอาไว้เล่นฟรีรันนิ่งเหรอ
ปัด แดกเฮียอะไรเนี่ยใครเขาสอนมึงกินอย่างนี้วะ
คำเดียว
คำเดียวอะไรของมึงนี่มึงแดกเป็นตัวอะไรเลยเนี่ย
มึงดูกระดูกมันเลยไหม สามรุ่น
ไม่ต้องแดกอะเอาไปเลยเอาไปคำเดียว ดีไล่สัตว์ที่ตัวอ้วนอย่างเงี้ย วันหลังมึงมาบ้านมึงกินข้าวก่อนนะพี่หน่อง
เป็นไงพี่หน่องติดคอไหม
ติดคอ น้ำไม่มี
อ๋อไอ้สัตว์ขอถ่ายคลิปอ๋อถ่ายคลิปแดงแดก น้
น้ำอะไรวะ
น้ำโค้ก
เนี่ยแค่โค้ก
สัตว์เอามาดิ
โค้ก3 ขวดแล้วนะ
สปอนเซอร์เข้าอ่ะจริง
สปอนเซอร์อะไรเบาหวาน
ไม่ใช่โค้กนะโรงพยาบาล
กินไปได้ไงวะ
โอ้โห
อ๋อคอนเทนต์แย่งแดก
แกบอกว่าขอคำนึง
คำเดียวคอนเทนต์คำเดียว ดูนะดูนะ
หมด
เนี่ยมีแค่
โอ้ยมันเอาจริงว่ะ
เฮ้ยพี่น้องแม่กินหมูกระทะ
ไปดิ
ไป
ไปตักกันคนละจานสองจาน
พอ
พ่อมาแก้แค้น
พ่อมากินขนมจีน
เร็วมันชอบแย่งพ่อ
พี่หน่องมันแย่งกินใช่ปะไปเอาขนมจีนไปคนละจาน
หนูนี่มันจะแดงไหม
ไปนั่งล้อมาเลยนะไข่สองใบเลย
ไข่สองใบเลยนะ
ไข่คนละใบ
ไข่ไปไหมอ่ะ
เอากินเนี่ยเพิ่มกินไข่ด้วยผมแย่งไข่ไง
ไข่มันอิ่มดิ
ไม่เอามา
อยู่ท้องอยู่ท้องมันอยู่ท้องดิพ่อ
มีสองอย่างก็อยู่ท้องก็อยู่โรงพยาบาลอ่ะ
ไปเร็วไป
เฮ้ยอร่อยว่ะ เฮ้ยอร่อยมากเลย
ขนมจีนจ้า กินกิน
คำนึงดิไม่กินเหรอ
กินแล้ว
เฮ้ยอร่อยนะ
ขอคำไม่ใช่เหรอ
ขอคำไม่ใช่เหรอ
คำ
เฮ้ยไข่เอาไข่ป้อนแกมีไข่ไม่ชอบกินไข่
เดี๋ยวติดคอเอาพ่อไข่
เจ็บนี้นาน ยาวนานขอพอ
อย่านะอย่านะคำเดียวคำเดียว
อย่าออกนะ
ขอคำเดียว คนละคำคนละคำ
คนละคำ
คำ
เหี้ยจะตายแล้วเนี่ย
พอแล้ว
คำนึง
เฮ้ย ทำไมไม่ป้อน
ไข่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 คำ
โอ้ยเหี้ย
ไข่ใบที่สอง ต้องทำได้
อย่าทำหกนะอย่าทำหกเฮ้ย
เชิญคุณลงทัณฑ์บัญชา
ทรมานกาย
ไอสัตว์ชอบแย่งดีนะกินเข้าไป
พอแล้ว
ทุกคนดูไข่รุ่นนี้นะครับ เห็นไหมปกติคนกัดมันจะพอดีปึ๊ดอย่างงี้ นี่มันจะเป็นเว้า ตรงนี้มันจะเป็นเว้า ผมสามารถดูได้เลยว่าใครเป็นคนกัดผมนี่วิจัยได้เลย
ห้ามหกนะ
ผมฝ่ายพิสูจน์หลักฐานไง
เฮ้ยอร่อยเหรอ
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
เฮ้ย
ไข่
มันอีก
เอาไข่ไข่ไข่ แต่สองใบแล้วครับสองใบ
เฮ้ยเอาโค้กมากินหน่อยโค้กมากินหน่อย
โค้กหน่อยไหม
มาเปิดโค้ก
เดี๋ยว
ขอข้าม
ไม่มีใครเขาแกล้งคุณทั้งนั้น
ขอข้ามขอข้ามเร็วเร็วเยอะกินได้เยอะกินได้เร็ว
เดี๋ยวกินโค้กหน่อย ขอแห้งว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องขอ
ข้ามไม่ยา
triple triple triple
double double
แกกินได้ไงวะ
เป็นไงอ่ะแจ้งเกิดโอ้ยมีเอ็มร้อยด้วยอุ้ยตายแล้วพี่น้อง
ของคำ
คาราบาว
เฮ้ยมันจะหลายอย่างไปนะ
โอ้มึงจะไหวไหมเนี่ยจะเป็นโรคอะไรบ้างเนี่ย
ก็ตายวันนี้แหละ
ขอให้เธอหมดทุกข์เสียที
ก็เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้เพราะว่าคอนเทนต์ใหม่นะครับพบแพทย์พบแพทย์กับคุณหน่องนะครับ
มันต้อง วันเนี้ยไปเจาะเลย
ยังมีเครื่องตรวจน้ำตาลด้วยวะ
แล้วก็เลือกเลยจะตัดขาซ้ายขาขวา
โอ้พี่เจี๊ยบมะม่วงไปถาดหนึ่งเหรอ
เจ้ากระเด็น
โอ้ย
โอ้ย
ขอข้ามขอข้าม ขอข้าม
มันนิ่งไปวะ
มันขึมมันขึม
โคกสี่ครับวันนี้โคกสี่กะหรี่เจ็ดครับวันนี้
ไม่แดกแล้ว
พี่น้องไปไหนอ่ะ
เออมึงตามไปปิดกันสองคนเลย
มันไปอ้วกปากซอยแล้ว
พี่หน่อง เป็นอะไร เมื่อเช้ายังไม่อ้วนเลย
สำหรับน้องๆถูกใจนะครับชอบคลิปแบบนี้ฮะ
อิ่มไหมอิ่มไหมเอายังอิ่มไหม
อ้วกแล้วจะอ้วกแล้ว คนบ้าแดกโค้ก2 ขวด 3 ขวด
โดดนี่ลองโดด
สำหรับทุกคนที่ถูกใจนะครับก็กดไลค์กดแชร์กันมาเยอะอ่ะกดอย่าลืมกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับคอนเทนต์คุณภาพอย่างนี้ก็ปีละครั้งก็พอแล้วเดี๋ยวเบาหวานขึ้นนะครับเดี๋ยว
กดสับใครด้วย เอาคิดเองเนี่ย
ฮะ
คิดเองเนี่ย
คอนเทนต์ส้นตีน
คิดเองเนี่ย
ทีหลังไม่เอาแล้วนะคนละคำตอนนี้ไปก่อนทุกคนบ๊ายบาย
โดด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  โดดโดดโดดให้อ้วกนะ
เหี้ย คอนเทนต์ส้นตีน